นี่นะคะชัดเจนมากข้าวเหนียวแดง ข้างที่เตี้ยๆนี่ก็คือข้าวอีกข้าวเตี้ยนะคะเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันเนาะคนละพันธุ์ ดูสิ ซ้ายมือจะเป็น ข้าวเจ้านะคะ ขวามือจะเป็นข้าวเหนียวแดง ดูสิ ข้าวเจ้าก็งามมาก ดูนะคะ สูงท่วมหัวหญ้าอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โห งามมาก ดูรวงข้าวสิ แล้วส่วนฝั่งข้าวเหนียวแดงนี่ก็อลังการงานสร้างมากค่ะ คนผ่านไปผ่านมาเขาก็เทียบซ้ายกับขวา ซ้ายคนละฝั่งถนนเนาะ นานี้มีทั้งข้าวเจ้าแล้วก็เหนียวแดงแล้วก็ข้าวเตี้ยนะมีข้าวสามสายพันธุ์ในปีนี้ นี่อะค่ะ พาทุกคน มาชม เป็นข้าวนาดำนะคะปักดำ ดำมือ ปีนี้ หญ้าแข็งแรงมาก ทำนาได้ข้าวงามมากขนาดนี้โอ้ย ดูสิคะทุกคนอันนี้ มีอาการนะคะ นิดหน่อยไม่ค่อยเจอหรอก เดินมาทั้งแปลงเพิ่งเห็นรวงเดียวที่มีปัญหา นะคะ เดี๋ยวขากลับเราค่อยโชว์ข้างซ้าย นี่วิวบรรยากาศดีมากนะทุกคน ถ้าจะมาถ่ายรูป มีหนอนกอกับหญ้าอีกรวงสองรวงสามรวง นะคะ นี่ค่ะ นี่งามมาก
ทางนี้มันล่มงามแล้ว
มีส่วนที่ข้าวงามมากๆล้มนะคะย่าจะเดินลงไปให้ดู นู่นเห็นไหมทุกคน สวยงามมาก <laughs> ตรงนี้ข้าวเหนียวแดงก็จะประมาณ4 ไร่นะคะ แปลงนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนเกี่ยว ว่าจะได้ผลผลิตแค่ไหนยังไงถ้าข้าวไม่ล้มก็ ไม่รู้ว่าคุณ สมาชิกเราจะมีแผนเกี่ยวมือหรือเปล่า สวยงามสวยงาม เดี๋ยวขากลับไปแล้วก็ ชิดฝั่งนี้ <laughs> ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ
มันเป็นของปนใช่ไหมเลยลงเปรียวของปนเหรอ
แม่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เหรอคะ ย่าบอกว่าเห็น ข้าวปนอันนั้นน่าจะเป็นข้าวเหนียวนะคะปนมา เดี๋ยวย่าจะไปถอดรวงข้าวที่มันปนออก ถ้าเราถอดตั้งแต่ตอนนี้เวลานั้นเก็บเมล็ดพันธุ์มันก็จะ ดีนะคะ ก็คืออย่างน้อยเขายังไม่ดอกข้าวยังไม่บานไงเกสรเขายังไม่มาผสมกับข้าว ตัวอื่นเนาะ หันบรรยากาศด้านต้นตาลให้ทุกคนได้ ชมอีกหน่อยนึง นะคะ แป้งเริ่มนี่แล้วนะคะ แป้งข้าวเริ่มใช้ได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บภาพนิ่งกันดีกว่าค่ะ